พามาดูอสังหาริมทรัพย์กับ Global Assets นะคะ และพี่ลูกกอล์ฟตามสไตล์แม่บ้าน ยู เค นะคะที่ต้องการแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับใครก็ตามที่เอ่อกำลังหาอสังหาริมทรัพย์ที่นี่นะคะ
<laughs> ใช่
จะบอกเลยว่าเอาแค่ location ก่อน
อืม
ฟิลพี่
สะดวกมาก
พี่ช็อกคือเมื่อกี้คุณเช็คบอกว่าอันเนี้ยเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ขายดีที่สุดของเขา
ใช
อันนี้ขายดีจริง
่ ใช
ใช่ป่ะ
่
White City Living
ถูกค่ะ
แล้วตอนพี่มาถึงเนื่องจากว่าพี่อ่ะเป็นสาวฝั่ง East อย่างที่ทุกคนเห็นไปในคลิปที่แล้วพอพี่มาถึงที่นี่ปุ๊บ <laughs> แม่แม่กูแบบเชี่ยคือพี่ไม่ได้มาฝั่ง West นานมาก แล้วพี่ไม่ได้คิดว่า location อ่ะคุณเตรียมยืนขึ้นมาพร้อมกับพี่นะ
อืม
พี่จะ pan ให้คุณดูหนึ่งรอบ คุณดูนะ ข้างหลังนี่คือห้าง Westfield
ใช่
นะนี่คือ Westfield และเราจะหมุนนะ ไปคุณดูปึ๊บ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 นั่นคือคุณเช็ค นั่นคือ Soho House อยู่ในนั้นปะ
ใช่ถูก
แล้วก็ถ้าคุณเดินมาฝั่งนี้คุณคุณฟิลมานี่นี่นี่คุณดู คุณดูคุณเดินไปตรงนู้นก็คือรูรูนั้นที่ไปก็คือเข้าห้างเราปะ
เข้าแล้วนิดเดียว ไม่เกินสักประมาณยี่สิบเก้าของเรา
นั่นน่ะ เวอร์มากแล้ว property ที่เรากำลังจะดูคือตรงนี้นะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดกันเลย
นี่คือตรงนี้
Yes.
โอเค เข้าใจว่าไม่มีอะไรทำให้พี่เปลี่ยนใจจาก Bethnal Green ได้ แต่ว่านอกจากนอกจากผัวใหม่ <laughs> นอกจากสามีใหม่ซึ่งไม่มี
หรือว่าจะย้ายมาเป็นสาวฝั่งเวส
คือเนี่ยจะบอกว่าไม่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเอางี้งี้ต้องคุยแบบแฟร์ๆก่อน
ยังไง
พี่ว่าเราทุกคนอ่ะมีเกณฑ์ในการเลือก property ไม่เหมือนกันและนี่คือเหตุผลที่
อ่ะถูก
global assets อะจะพาคุณไปดูเอ่อหลาย ๆ ที่ เพราะว่าพวกคุณมีแบบเอ่อ
ใช่ คือเรามี property เยอะมากให้ตาม
list เยอะมากเต็มไปหมด
requirement ของทุกคน
ทั้งตลาด ลอนดอนเนี่ยพวกโครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้นในลอนดอนเนี่ยเราก็อ่ามีมี work ด้วยทั้งหมดนะครับผม
นี่ไง
ก็
แต่ว่าอยากอยากให้คุณอยากให้คุณเห็นว่าโอเค
อันนี้เป็นหนึ่งนะ
มันมีหลาย ๆ ที่หลาย ๆ location แล้วก็คุณก็ต้องยืนหยัดในเกณฑ์ของตัวเองว่าคุณรู้สึกว่าสมมติว่าคุณบอกว่าฉันจะอยู่ฝั่ง
ใช่ คุณ
East คุณก็อยู่ Moor Green ไป
อ่า
ใช่
เข้าใจป่ะเพราะว่าอันนี้มันอาจจะเหมาะสำหรับบางคนแต่มันไม่เหมาะกับทุกคน
มันมี มันมีข้อดีไม่เหมือนกันของในแต่ละที่แล้วก็แบบถ้าเราอยากจะ
นะ
travel ไปที่ไหนอย่างตรงเนี้ยนะคะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะเดินทางเข้าฝั่ง West ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็น South Kensington
มันง่ายมาก ง่ายมาก
ใช่ Knightsbridge อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือง่ายมากโดยที่ราคาดีแล้วก็ปลอดภัยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันแบบมันดียังไงมันเป็นแบบ village ของมันเองซึ่งมีทุกอย่างนอกจาก Westfield ที่เดินไปประมาณยี่สิบเก้า
อืม อ่ะงั้นง่าย ๆ เลยนะ location ตรงนี้สำหรับพี่คือนี่คือ prime สุด ๆ มันจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงขายดีนะฮะ Imperial College อันใหม่
ใช่
ติดกันอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งคือ Westfield และอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยก็คือ Imperial College อันใหม่ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ
นะ ดังนั้นในแง่ของ location อันนี้บอกเลยว่า West มาก ๆ แล้วก็ติด Tube ที่สามารถเอ่อเข้าเมืองไป Bond Street ได้สะดวกสุดๆนะ
อ่าสิบสองนาที Central Line ถึงเลย
สิบสองนาทีไปถึง Bond Street แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะไปเรียนที่
ใช่
Imperial
ก็นั่ง Hammersmith and City Line ค่ะ ไป South Kensington แล้วก็
ก็คือจบ
High Street Kensington ได้เลย
ก็คือจบ จบ Tube อยู่นี่ ไกลปะ
โอ้โห แล้วก็โครงการนี้
นี่
นี่
White City Living อ้าว นั่นไง อ่ะ อันนี้ถือว่าต้องยอมรับก่อนนะว่ามันสะดวกมากคุณเช็ค ดังนั้นเมื่อเดี๋ยวเราไปเปิดเผยราคากันคุณก็ต้องไม่ตกใจนะ เพราะว่ามันแลกมาด้วยความสะดวกสุดๆ
ใช่
จริงๆ ของอันเนี้ยนะคะ นี่เขาบอกว่าอะไร Come in for a coffee and find out more กลัวว่าเข้าไปกินกาแฟแล้วจะได้สักห้องเอ้ยสวยมากเลยอ่ะ อ๋อ มากินกาแฟแล้วก็ได้ไปหนึ่งห้องอย่างเงี้ยหรอ
เพนท์เฮาส์ไหม
เกินไป เดี๋ยวพาไปดูเอ่อว่าวันนี้มันมี benefit อะไร มันมีข้อดี มันมีไฮไลท์อะไรที่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันเลิศปังไปดูกันข้างในค่ะไปขอ
ใช่ ไปค่ะ
ห้า จุดขายของ White City Living ค่ะ
ได้เลยครับ อันดับแรกเนี่ยคือ connectivity นะครับผม
อือฮึ
มี สอง สถานีรถไฟอยู่ข้างหน้า Wood Lane Station กับ White City Station นะครับผม
นี่ไง
อ่ามี Central Line นะครับ ติดกับตัวโครงการเลย ตรงไป Bond Street
ที่ให้ดู เมื่อกี้ อ่ะ
ภายใน สิบสอง นาทีถึงเลยนะครับ
อันนี้คือสะดวกสุดจริง จุดขายที่สองค่ะ
อันที่สองนะครับ Imperial College สาขาใหม่เนี่ยสร้างติดกับตัวโครงการ White City เลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ย Imperial College ก็เช่าพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว เป็น
น
สำนัก Office Area ของเขานะครับผม
ี่ จุดขายที่สาม
จุดขายที่สามนะครับ อันนี้ได้sense ของความเป็น community นะครับผมมีทั้ง
อ่าฮะ
residential นะครับตัว
อือฮึ
shopping mall ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปข้างๆ แล้วก็ทาง Imperial College ตรงนี้ครับ ก็ครบถ้วนนะครับผมอ่าอยู่สะดวกสบาย
มันเหมือนอยู่ในแบบเป็นหมู่บ้านของมันเองเนาะ
ใช่เลยครับผม จุดขายที่ สี่ ห้างที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป Westfield Shopping Center ก็อยู่ตรงนี้
อันที่ห้าอันสุดท้ายแหละ
Facility ครบถ้วนนะครับผม
อือฮึ
ถ้าอยู่ที่นี่เราต้องการความปลอดภัยมี Concierge ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อื่นๆก็จะมีพวก Business Lounge สระว่ายน้ำ Gym Room อ่า Games Room Steam Room Sauna นะครับผม Cinema Room Facility ครบถ้วนในการใช้ชีวิตครับผม
อือฮึ น้องฟิลเดินเล่นมาหนึ่งรอบอ่ะ คือจะบอกเลยว่ามันคือไม่ได้เป็นการซื้อเอ่อคอนโด มันคือการซื้อชีวิตเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านห้างมีทุกอย่าง
ไม่มันเป็นมันเป็นเหมือนหมู่บ้านจริงๆ มันเป็นเหมือนแบบเราเหมือนเหมือนให้ความเป็นแบบเออเราอยู่ใน village อันหนึงเลยอ่ะ
ใช
จริง่ๆ เนี่ย แล้วมาตอนมานั่งพัก ซึ่งมันไกลมากนะที่เดินมาเนี่ย นี่คือร้านอะไรคะ
เทียนเทียนซูเปอร์มาร์เก็ตใครเป็นแบบเด็กลอนดอนต้องรู้จัก
ต้องรู้จัก ต้องรู้จัก
ใช่
เอาล่ะค่ะ มาดูห้องกันนะ ที่เราเลือกมาให้ดูเนี่ยเป็นแบบสองห้องนอนนะคะ เข้ามาปุ๊บ เจอห้องน้ำเลย ดู ว้าว สิ่งเดียวที่ว้าวกว่าห้องน้ำก็คนในกระจก ว้าวกว่านิดนึง ดูกัน พี่จะเริ่มจากฝั่งนี้ สเปซเนี่ยถือว่าดีนะคะ เอาห้องน้ำอีก เออ นะฮะ ไปต่อ โอ้โห ก่อนจะไปครัวเรามาดูห้องนอน เล็กของเรา เป็นห้องนอนเล็กที่ก็ไม่ได้เล็กนะฮะ เพียงพอแล้วเพียงพอเลยสำหรับลอนดอน อ่ะดูในส่วนของครัวนะคะแล้วก็นี่ โซนทานข้าวเนอะ แล้วก็ ห้องรับแขกตรงนี้ นะ คุณอยู่ว่าพื้นมันยังไงนะคะให้ข้อมูลหน่อยสิ
คือข้อดีของตึกใหม่เลยนะคะก็คือพื้นมันจะเป็น underfloor heating ค่ะอย่างเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะร้อนทั่วๆกันถ้าใครเป็นเด็กอังกฤษตัวจริงอาจจะรู้ว่าแบบถ้าสมมติหน้าหนาวปุ๊บเราต้องเอามือไปผิงตรงเตาผิงตรงแบบอุ่นๆเล็กๆที่
ดิฉันเองค่ะดิฉันที่อยู่ในบ้านที่เก่าๆดิฉันคือคนคนนั้น
ใช่แต่ว่า
ซึ่งปัญหานั้นจะหมดไปหากอยู่ที่นี่
หมดไป ใช่เพราะว่ามันจะร้อนทั่วๆกันค่ะ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะเมื่อกี้หลังจากที่เราให้เห็นไปแล้วอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า นี่คือมาแล้วนะ
ใช
อันนี้คือมาพร้อมห้องนะ
่ ใช
ใช่ไหมคะมีครับพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ไม่รวม
่ ใช่ค่ะ ที่เราที่เราซื้อเองเราก็ซื้อตามแบบแต่งตามที่เราชอบแต่ว่าความสะดวกคือมันมาหมดแล้วค่ะพื้นห้องน้ำเอ่อห้องครัวใช
อืมอืม ห้องครัว นะคะต่างๆที่คุณเห็นไปเนี้ยมาหมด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 
่ ใช่ ตู้เย็นอะไร built-in มาหมดเลยค่ะ
เนี่ยมาหมดมาหมดแต่ว่าพอซื้อมาเสร็จปุ๊บอาจจะอันนี้จะยังไม่มานะคะอยากกินอะไรก็ซื้อเองอันนี้อันนี้คุณต้องซื้อเองนิดนึงเนาะนะคะ
หาเอง นิดนึง
เอาล่ะคราวนี้มาลองดูห้อง แบบไม่แต่งอันนี้เป็นแบบสองห้องนอนที่ไม่แต่งนะ โห อ่ะก็ให้มาแบบนี้ ก็เลิศเลย โห วิวตรงนี้คุณ มีระเบียงออกไปข้างนอกด้วย อืม ว้าวมากอันนี้ว้าว ไหนมาลองดูห้องที่เป็นหนึ่งห้องนอน โห อ่า สำหรับคนที่แบบเอออยู่คนเดียวก็พอละสบายใจ แต่งมาให้เรียบร้อยสวยงาม พร้อมอยู่ แต่เราอะพร้อมไหม มี storage ใหญ่มากอยู่ในนี้คุณคะนี่มันสองห้องนอนค่ะ อันนี้คือสองห้องนอนค่ะ จบภารกิจในการมาดูอสังหาริมทรัพย์กับทาง Global Assets ก็ได้ค้นพบความจริงว่าพี่จะอยู่ East London ต่อไป คือมันเลิศเหลือเกิน แต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องพอใจกับสิ่งที่เรามี แต่วันนี้นะคะมาที่นี่ละ White City Living ข้อมูลที่ขาดไม่ได้คือราคา อ่ะ เริ่มเลย One bed
One bed นะครับ ที่นี่เริ่มต้น เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ เฟสใหม่นะครับ แล้วก็ two bed เนี่ย อ่าหนึ่งล้านหนึ่งถึงหนึ่งล้านสองนะครับคร่าวๆนะครับ
อืม
ผม two bed จะเริ่มต้นที่ ราคานี้นะครับผม
นั่นแหละค่ะ ใครก็ตามที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ติดต่อ Global Assets ไปจ้ะ
บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณครับ